เจอไหมครับ รหัสปีเจอแล้วเนาะครับผม ห้าเดือนนะครับลูกค้า <laughs> ตอนแรกจองสีน้ำตาลเนาะ
สีน้ำตาลพี่เพราะว่า
ครับ
คือจริงๆสีน้ำตาลผมว่า
ครับ
มันมันมันเวลามันเก่าไปมันไม่ไม่ค่อยหมอง
ครับ
ถ้าสีดำดำหรือขาวไปเลยอ่ะจะหมอง
ครับ
ยกเว้นขาวมุก
อ่า
ขาวมุกมันจะยังไงก็ไม่ค่อยหมองครับ
ครับ
ขาวมุกแต่ว่าขาวมุกมันก็ต้องเพิ่มเงินใช่ไหมพี่ตัว
ใช่หมื่นสองครับ
ทุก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 ค่ายเลย
เหมือนกันครับ
ครับถ้าเป็นขาวมุก
หมื่นสองนี่คือพื้นพื้นเห็นบางค่ายสองหมื่นก็มีครับ
พี่ดูรถคันเขียวผมเนี่ย
ครับ
ปีปีสองพันสี่นะ
ครับ
คันเขียวผมอ่ะปีสองพันสี่นะอันนี้ไม่ได้ล้างนะ
อ๋อ
ถ้าล้างพี่ดูอย่างมันมันมันไม่หมองนะ
ครับ อ่า สีมันยังใหม่อยู่
ใช่ครับ
ยังสดอยู่
แต่แม่แม่น้ำไหมถ้าเป็นมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นเขียวเข้ม
ครับ
แล้วก็เป็นน้ำเงินเข้มเนาะที่จะเป็นตัวตัวแรกอะ
อ๋อใช่ใช่
ครับตัวน้ำเงินเข้มหรือว่าเขียวเข้มหรือจะหมองแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยจะไม่หมอง
ครับครับ ครับครับ อันนี้รับพรุ่งไหนพรุ่งนี้เหรอครับ
ครับพรุ่งนี้ครับแฟนผมว่างพรุ่งนี้
ครับ
ผมอะไม่รอเลิกหรอกแต่เขาว่าง
<laughs> ครับ
ได้
นี่ครับคุณผู้ชมก็ลูกค้ารอมาห้าเดือนนะ จากตอนแรกสีน้ำตาลนะครับ ก็ ก็เลยพอรอมาแล้วปุ๊บ พอตัวใหม่เข้ามาเนี่ย สีน้ำตาลเลิกผลิตนะครับ ก็เลยเอามาเป็นสีเจ้าตัวน้ำเงินตัวนี้นะครับ ตัวใหม่สีใหม่ อันนี้ติดฟิล์มตัวไฮคูเซรามิกนะครับ ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว
แม่
นะครับ
อ๋อเป็นไรแม่ขาย
สวยไหม
ไม่พี่ครับรบกวนในศูนย์เขามีตัวนี้ขายไหมพี่
ครับ ตัวไหนครับพี่
กันสาดหรือคิ้วเนี่ย
มีครับ
เท่าไหร่อะพี่เพราะว่าถ้าเราติดไม่ตรงรุ่นมันไม่เป็น
อ่า กันศาสตร์พันห้าครับ
เดี๋ยวมันติดมาหลังหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ต้องเพิ่มเงินเนาะพี่เนาะ
พี่ยา ถ้าลูกค้าจะติดกันศาสตร์ต้องเพิ่มเงินใช่ไหม
ไม่ มีแถม
อ๋อมีแถมให้อยู่แล้วแต่ว่า
ก็ยังไม่ถึง
เอาตัวนี้ใช่ไหมพี่พี่
เดี๋ยว
ได้
อ๋อ
มีมีอันไหนที่จะต้องติดเพิ่มให้ลูกค้าบ้าง
มันต้องมีมันต้องมีตัว
เหลือคิ้วกันสาดแล้วก็เลนกันลายแล้วก็ฉาบรองมาเปิดคอกมือเปิดแล้วก็ล็อกยางอะไหล่
พอดีอันนี้เพิ่งเอาออกมาจากร้านติดฟิล์มครับ
วันนี้แต่งตัวเท่เลยเนาะ
<laughs>
พอดีผมมาธุระพอดีเพราะว่าผมต้องไปรับยายไปรับยายยายจะไปนาไปรับยายแล้วก็เดี๋ยวกลับอู
ครับ อ๋อครับ
ร้าน
แต่สีใหม่คนจองเยอะอยู่ครับลูกค้า
แล้วที่มันคือมันเป็นอย่างนี้การความคิดของทุกคนคือสีตัวใหม่อ่ะมันจะเป็นสีที่เก่าเขาจะดูว่าเหมือนรถใหม่
ครับ อ่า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 
ผู้ชายจะไม่คิดหรอกพี่แต่ผู้หญิงอ่ะ
ครับครับ
ผู้หญิงเขาคิดว่าเฮ้ยเขาผู้หญิงอ่ะจะเป็นทุกคนอ่ะเขาจะมีความรู้สึกอยากอวดเหมือนเขาแต่งตัวไปทำไมอ่าประมาณนั้นแหละครับทั้งที่ผู้ชายอ่ะบางคนอ่ะกูชอบสีดำกูจะเอารถสีดำ
ครับครับ ครับ <laughs> อ่า คือไม่ไม่สนใจว่าเป็นสีใหม่
ทั้งที่ ใช่ ใช่
<chuckles>
คือสีดำแต่ผู้หญิงเขาจะคิดว่าถ้าเอารถสีเนี่ย
จะได้รู้ว่าเป็นตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละพี่ถ้าเป็นผู้หญิงนะผมว่าไม่ซีเรียสเรื่องสีหรอก
<laughs> ครับ ครับ
ขอให้มันขับดีพอ
ครับ
จริงๆที่ผมซื้ออ่ะไม่ใช่ผมอยากโก้อยากหรูนะ
ครับ
ผมได้ลูก
อ๋อ
ผมลองนั่งสี่ประตูแล้วไม่พอ
ครับ ครับ
ไม่พอตอนแรกตอนแรกที่ผมจะเอาอีซูนะผมจะเอาแคป
อ๋อ
ผมคิดว่ากระบะมันกว้าง
ครับ ครับ
กระบะมันกว้างเราก็ขนของได้เยอะใส่ของใส่อะไรได้เยอะ
ครับครับ เพราะว่าทำเปิดอู่อยู่ด้วยเนาะ
ทีนี้น้าผมนี่แหละบอกว่าสี่ประตูเลย
ครับ
มันใส่ได้แต่ใส่ได้ไม่เยอะก็ใส่ที่สูงเอา
ครับ
ก็เลยเอาสี่ประตูแต่พอมาใช้จริงแล้วก็ไม่พอ
ไม่จบ <laughs>
ผมว่าผมสมพ่อทำไมเขาถึงต้องยอมผ่อนเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่น
ครับ
หมื่นกว่าหมื่นกว่าเพราะว่ามันไม่พอใช้พี่ชายผมก็เอา
ครับ
ไม่พอใช้แกก็ซื้อสี่ประตูนี่แหละสุดท้ายแกก็ซื้อนี่อยู่ดีครับ
อ๋อ ครับ
ทั้งที่แกเป็นหมอ
ครับ
ทั้งที่แกทั้งที่แกมีสี่ประตูสี่ประตูยังผ่อนไม่หมดเลยด้วยซ้ำมาเอาอีก
ใช่ไหม ก็เลยมาเอาอันนี้ต่อ อ๋อ
แต่แกเป็นหมอแกเป็นหมอสองคนนะ
ครับ ครับ
สุดท้ายก็ได้มาเอาตัวเก่าไม่พอลูกสองคนด้วยตอนนั้น
แต่ผมว่าอย่างเงี้ยมันดีอย่างหนึ่งเวลามันใส่ของด้านหลังมันหยิบอะไรง่ายอะไรเงี้ยด้วยครับ
ลูก อย่างน้อยผมคิดว่าข้างหลังให้เด็กน้อยมันวิ่งมันเล่น
อ่าใช่ใช่ครับ
ครับหมาอีกหมาสองสามตัวแล้วเกิดเอาไปเอาขึ้นไปอันนี้มีเจ็ดตัวแล้วแต่ก่อนว่าคิดว่าสองสามตัวเอาไปด้วย
<laughs> ตัวน้อยใช่ไหมครับ
ครับหมาตัวเจ็ดตัวครับพี่โอ้เอาเอาไปเถอะตัดสินใจเอาเอาเอา
ครับ
ตอนแรกผมมาดูตั้งแต่ก่อนนู้นแล้วนะแต่ว่าวันนั้นมาดูคนเดียวยังไม่ได้แต่งงานมันเป็นตัวเก่าตัวสีชา
อืม อ๋อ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 
ครับแต่ว่าไม่ชอบไม่ชอบ
ครับ
แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้ามันจะเป็นได้ก็เอาแหละก็เอาแหละเพราะว่าผมผมก็ใช้สุดเนาะ
ครับ ครับ
ไปมาพอตัวนี้ออกมาโอ้ชอบ
ใช่ผมว่า
ตัวนี้สวย
สวยดีครับมัน
ตัวเก่าไม่ไม่เท่าไหร่
มันดูสปอร์ตด้วยครับมีไอ้ตัวใหม่
ผมเห็นตอนแรกตอนแรกผมจะเอามิวเซเว่น
ครับ
มิวเซเว่นแต่ตัวนั้นตัวนั้นเขาใส่ชุดแต่งให้
อ๋อ
อ่าครับสวยมากถึงมันจะเป็น
แสดงว่ามองแต่อีซูซุเป็นหลัก
ถึงถึงมันจะเป็นทรง เก่าแต่มันเป็นชุดแต่งชุด
ครับครับ
แต่งดีหมดเลยแต่มันอยู่ประมาณเท่าไหร่เองหกแสนกว่า
ครับ มือเป็นมือสองใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับหกแสนกว่าเอง เอาไปมาเลยเอาตัวนี้เลยพอพอมาคิดดอกมงดอกเบี้ยแล้ว เอาตัวใหม่ครับตัวเก่าขาย
แต่อันนี้ก็ ยาวๆนะครับใช้อีกยาวๆเลยครับ
หมดตัวนี้ถ้าตัวนี้ผ่อนหมดแล้วก็ต่อไปก็น่าจะเป็นรถไฟฟ้าแหละ
ครับ น่าจะถึงวันนั้นที่รถไฟฟ้ามาแล้วแหละ
ครับใช่รถไฟฟ้ามาแหละสุดท้ายมันยังก็ยังมีคนใช้รถน้ำมันเพราะว่าเพราะว่ารถไฟฟ้ามันไม่ได้ดั่งใจหรอกพี่
ใช่ครับ
พูดตรงๆไม่ได้ดั่งใจ
เพราะตอนนี้ผมเห็นในกลุ่มอะคือบ่นกันแต่เรื่องเวลาไปชาร์จ
ครับ
แล้วแย่งกันชาร์จแล้วก็ชาร์จคันหนึ่งก็สามสิบสี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบตเตอรี่ก็
มันมันเหมือนมันยังไม่เสถียรพอเนาะ
ตอนตอนตอนซ่อมบำรุงพี่ตอนซ่อมบำรุงอ่ะเขาจะรู้เลยว่า
ครับ
ว่ามันมันหมดเยอะเยอะมาก
ครับ
เยอะเยอะจริง
เพราะเห็นบอกว่าแบตลูกหนึ่งก็ต้องหลายแสนอยู่เหมือนกันนะ
แพงกับแบตนี่แหละผมว่านะ
ซื้อ <laughs> เหมือนซื้อรถใหม่คันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เลย
<laughs> แบตเป็นหลัก
โอ้เดี๋ยวผมเอาที่เอกสารให้น้องก่อน
ครับครับผมได้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมก็สำหรับเจ้าคันนี้นะเป็นเจ้าตัว Elegant นะครับ ตัวใหม่นะต้องบอกว่าตัวใหม่เนี่ยคือเวลาเราเดินเข้าใกล้ฝาท้ายเนี่ย เขาจะมีเซ็นเซอร์ นะครับคอยจับ นะครับแล้วเปิดประตูให้เราเองอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมปิดด้วยเปิดด้วย นะครับ นี่นะครับลูกค้าก็รอมาห้าเดือนนะครับจากตัวสีน้ำตาลนะครับก็ ก็เลยได้มาเป็นสีน้ำเงินแทนเพราะเนื่องจากว่า สีน้ำตาล ยกเลิกการผลิตในระหว่างที่จอง นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนสีใหม่มาเป็นสีน้ำเงิน นะฮะก็ ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับหลังจากที่รอมานานจริงๆนะครับเคสนี้รอนานจริงๆเพราะปกติเนี่ยอย่างที่ลูกค้าผมจองกันก็อยู่ประมาณ สองสาม เดือนนะครับแต่แต่เหมือนนะในช่วงนึงเนี่ยคือเจ้าตัว Elegant น่ะมันจะจองนานกว่าตัว Ultimate แต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนจะคล่องขึ้นนะก็ก็เหมือนจะไวขึ้นนะ นะคุณผู้ชมก็ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามมาจงมาจองกันได้นะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเป็นกังวลนะครับผมนะมาจองกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องรถยังไงเดี๋ยวเราเช็คคิวให้นะตอนนั้นอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวคันนี้เหลือตกแต่งจานรองมือเปิดกันสาดเลสกันลายอะไรพวกนี้อีกนะฮะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ